เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Big Big ในช่อง Big Big Channel นะครับ วันนี้ Big Big มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ความรู้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปฏิทินบนคอมพิวเตอร์กันนะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ย Big Big จะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยน ปฏิทินจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราจะใช้ปฏิทินนี่แหละ ในการจดบันทึกวันนัดเวลางานตารางชีวิตของเรานะครับ แล้วให้ปฏิทิน บนคอมพิวเตอร์เรา กลายเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวเรานะครับ แจ้งเตือนวันนัด วันทำงานเรา หรือวันต่างๆ วันสำคัญต่างๆของเรานะครับ เราจะไม่พลาดช่วง วันเวลาสำคัญแน่นอนครับ เราไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะมาเปลี่ยนปฏิทินนะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ปุ่ม Start ซ้ายมือนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วเลือกที่ Setting ครับ หลังจากนั้นครับเลือก Time and Language นะฮะตัวนี้ครับ แล้วก็เลือก Language ตัวนี้ครับ เมนูซ้ายมือนี้นะฮะ แล้วเพื่อนๆเลือกจากภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ เห็นไหมเมนูนี้ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีภาษาไทย เพื่อนๆต้องกด add นะครับ add add a language นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยนะครับ T H A I นะครับสำหรับผม add แล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกตรงไทยแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ add เข้ามาให้เรานะครับ แล้วให้เรามาเปลี่ยนตัวนี้ฮะ เป็นภาษาไทยนะครับ ผมยังถ้ากด yes เนี่ยมันจะรีเซ็ตไปเลยนะครับ restart เครื่อง ผมยังไม่อยาก restart ผมก็กด no ไปก่อนนะครับ อ้าว ตอนนี้ปฏิทินเรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยครับ เราเข้ามาดูเห็นไหมครับ นี่ ปิดไปเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการสร้างตารางชีวิตนะครับ หรือเหตุการณ์ที่เราต้องการให้ปฏิทินบนคอมพิวเตอร์เรานั้นแจ้งเตือนเรานะครับ อย่างเช่น วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับผมติ๊กวันที่ ยี่สิบ แล้วกัน แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นวันอื่นก็เลือกได้เลยนะครับ เดือนไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น ยี่สิบ พฤษภาคม วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบ เนี่ยผมมีประชุมประชุมนะครับ ประชุมตอน บ่ายโมงนะครับ ผมก็เขียนไปว่าประชุมบ่ายโมงนะครับผม อ่าหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกตรงที่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถตั้งเวลาให้มันแจ้งเตือนได้ว่า คุณ เราประชุมบ่ายโมงเนี่ยเราจะให้มันแจ้งเตือนตอนกี่โมงนะครับ สมมุติผมใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยแล้วกัน แต่ผม ยังไม่อยากให้มันแจ้งเตือน ผมจะให้มันแจ้งเตือนช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงสัก เที่ยง เที่ยงครึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีประชุมบ่ายโมงนะครับ ช้าสุดเที่ยงคืนเราก็เลือกไปนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดบันทึกนะครับพอกดบันทึกไปเนี่ยแน่นอนว่าวันที่ ยี่สิบ เนี่ยช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ยมันจะแจ้งเตือนว่าเรามีประชุมบ่ายโมงนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถ ให้มันแจ้งเตือนได้หลายเหตุการณ์นะครับเราสามารถเพิ่มเหตุการณ์ไปได้นะครับโดยการกด คลิกตรงที่ ตัวนี้เลยนะฮะในรูปปฏิทินหรือเพื่อนๆอาจจะเข้ามา มุมขวาล่างที่เดิมก็ได้นะครับแล้วเลือกวันที่ ยี่สิบ นะครับอ่า ให้กดเพิ่มเหตุการณ์ไปเลยนะครับอย่างเช่นผมมีนัด ทานข้าวกับ น้องปลาอย่างนี้นะครับ ช่วงเวลาตอนเย็นนะผมก็กดที่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้ว เรามีนัดกี่โมงเราเรามีนัดห้าโมงเย็นนะครับอ่าเราจะให้มันแจ้งเตือนช่วง สี่โมงนะครับถึงสักสี่โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับว่า ตารางในปฏิทินเราเนี่ย มันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับ พอช่วง สิบเอ็ดโมงถึง เที่ยงครึ่งเนี่ย มันก็จะเตือนเราว่าเอ้ยเรามีประชุมบ่ายโมงนะ พอเราเล่นคอมถึงสักสี่โมงเย็นนะครับ มันก็จะมี บอกเรานะครับว่าเฮ้ยเรามีทานข้าวกับ สาวๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่นั้นเองครับ ผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันแจ้งเตือนแบบไหนนะครับผมจะลองเป็นวันที่วันนี้เลยกันวันที่สิบห้านะครับ ผมพิมพ์เหตุการณ์ไปก่อน อย่างเช่น เหตุการณ์อะไรดี พิมพ์ว่าไงเอาประชุม ประชุม คนหล่อนะครับ เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดจริงๆนะครับมีวิธีหนึ่งเราสามารถบอกประชุมคนหล่อบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง รับ ลูก ที่โรงเรียน ห้าโมงอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด รายละเอียดเพิ่มเติมครับเพื่อนๆอันนี้เป็นรายละเอียดที่เราจะวันนี้แต่เรากลัวพลาดนะครับผมแนะนำว่าเราไม่ต้องมาตั้งเป็นเวลาก็ได้เราพิมพ์ยาวๆไปเลยนะครับหรืออธิบายเหตุการณ์ด้านล่างได้นะครับ แล้วกดคำว่าทั้งวันเลยฮะคลิกทั้งวันเลยนะครับติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึกครับเพื่อนๆผม กลัวพลาดเนี่ยเราสามารถเอามาพิมพ์ไว้ใน อธิบายเหตุการณ์ได้นะครับแล้วก็กดบันทึกครับ วันที่สิบห้าทั้งวันเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเรานะครับทุกๆห้านาทีนะครับเดี๋ยวลองดูว่า มันจะแจ้งเตือนแบบไหนนะครับมามาแล้วเห็นไหม ประชุมคนหล่อบ่ายโมงนะรับลูกที่โรงเรียนห้าโมงเย็นนะนะครับ นี่มันจะแจ้งเตือนเราทั้งวันเลย ถ้าเรากดตัวนี้เลื่อนการแจ้งเตือนเนี่ยอีกห้านาทีมันก็จะแจ้งเตือนอีกรอบนะครับแต่ถ้าเรากดยกเลิกเมื่อไหร่ มันจะไม่แจ้งเตือนเราเลยนะครับผม แค่นี้เองครับ วันนี้ BIG BIG มาแนะนำความรู้เพื่อนๆ เกี่ยวกับการใช้ปฏิทิน แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BIG BIG ด้วยครับ สวัสดีครับ